สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบจัดเต็มกับหนึ่งในรถ3ล้อไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในปีนี้นั่นก็คือ 2025 JF16 Aeroplan รถ 3 ล้อสุดล้ำที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากโลกอนาคต ทั้งการออกแบบฟีเจอร์เทคโนโลยี และสมรรถนะต่างๆ เรียกได้ว่าเปลี่ยนภาพของรถ 3 ล้อไปอย่างสิ้นเชิงถ้าคุณเป็นเจ้าของรถ 3 ล้อสนใจในยานยนต์ไฟฟ้าหรือแค่อยากรู้ว่ารถ 3 ล้อยุคใหม่เป็นอย่างไรบอกเลยว่าไม่ควรพลาด เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับสิ่งแรกที่ทุกคนต้องสะดุดตาคือดีไซน์ของมัน JF16 Aeroplan ปี 2025 มาในรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนรถ 3 ล้อทั่วไปเลยหน้ารถดีไซน์ล้ำด้วยไฟเลดแบบแถบที่พาดยาวจากซ้ายยอไปขวาให้ความรู้สึกคล้ายยานอวกาศเส้นสายรอบคันดูเฉียบคม และมีความแอโรไดนามิก ช่วยลดแรงต้านลมได้ดีตัวถังใช้โครงสร้างเหล็กแข็งแรงผสม ผิวเคลือบแบบด้านและเงาสลับกันเพิ่มความพรีเมียม และยังมาพร้อมกระจกมองข้าง ที่สามารถพับเก็บได้อัตโนมัติล้อแม็กดีไซน์ล้ำดูแล้ว ไม่เหมือนรถ3ล้อเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อกันที่เรื่องของสมรรถนะ JF16 Aeroplan ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาแต่ยังมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงขนาด 7 2 กิโลวัตต์ให้แรงบิดที่ตอบสนองทันทีเมื่อกดคัน เร่งขับขี่ในเมืองได้คล่องตัวมากความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอและปลอดภัยสำหรับการใช้งานในเมืองจุดเด่นคือแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน 72 โวลต์วิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 140 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเรียกได้ว่าใช้งานทั้งวันได้สบายนอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จเร็วและสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ระบบช่วงล่างก็ดีขึ้นมาก ใช้โช้คอปไฮดรอลิกคู่ดูด้านข้างลับ และโช้คแบบเทเลสโคปิกด้านหน้าทำให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนที่ไม่เรียบ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าใครที่เคยใช้รถ 3 ล้อแบบเดิม จะต้องประทับใจภายใน JF16 Aeroplan เป็นแบบปิดมิดชิด มีระบบระบายอากาศและสามารถติดตั้งแอร์เสริมได้เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ใช้ฟองน้ำแบบ memory foam หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ให้ความรู้สึก นั่งสบายมากๆ ส่วนของคนขับมีหน้าจอดิจิทัล สีเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบ ทั้งความเร็วระดับแบตเตอรี่การใช้พลังงาน และยังรองรับการนำทางเมื่อเชื่อมต่อกับมือถือ ตรงกลางคอนโซลมีจอมัลติมีเดียรองรับบลูทูธและ USB เพิ่มความสะดวกอีกขั้นมีไฟภายในแบบ Ambient ที่เปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดโหมดปกติ หรือโหมดสปอร์ต ยังไม่หมดครับด้านหลังยังมีลำโพงสำหรับเปิดเพลงหรือประกาศได้อีกด้วยเบาะผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างขวางมากขึ้นมีพื้นที่วางขามากขึ้น และมีฉนวนกันเสียงเพื่อลดเสียงจากภายนอกให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนนั่งรถยนต์ มาถึงเรื่องราคากันบ้างราคาของ JF16 Aeroplan อาจจะสูงกว่ารถ 3 ล้อไฟฟ้าทั่วไปเล็กน้อย แต่ถ้าดูจากสิ่งที่ได้มาถือว่าคุ้มค่ามากรุ่น เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2 65 แสนบาท ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบทั้งระบบชาร์จ เร็วระบบแอร์และฟีเจอร์สมาร์ทต่างๆ จะอยู่ที่ประมาณ 3.10 แสนบาท และหากนำไปเข้าร่วมโครงการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐราคาสุทธิอาจลดลงอีก ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับทั้งผู้ขับขี่รายบุคคล และผู้ประกอบการ สรุปเลยครับ JF16 Aeroplan ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถ 3 ล้อธรรมดา แต่มันคือการยกระดับรถ 3 ล้อให้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัย หรือสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถ 3 ล้อที่แตกต่างมีสไตล์ และตอบโจทย์การ